นายจิระอินมณีประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอห้วยแถลงได้มอบเงินสนับสนุนน้ำมันให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับเพื่อเป็นค่าเดินทางไปรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพมหานครกลับไปรักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ ส่วนที่อำเภอเสริงสางเจ้าหน้าที่เร่งสร้างจุดพักคอยแห่งที่สองที่หอประชุมโรงเรียนเสริงสางรองรับผู้ติดเชื้อที่คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นนะครับหลังจากมียอดผู้ป่วยเดินทางกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับที่จังหวัดมหาสารคามเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเร่งจัดระบบภายในศูนย์พักคอยอำเภอเมืองมหาสารคามแห่งที่สองซึ่งใช้อาคารพละศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรองรับผู้ป่วยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นครับโดยเป็นผู้ป่วยสีเขียวที่ไม่แสดงอาการกำหนดเปิดศูนย์กันในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับ ขณะที่มูลนิธิมหาสารคามการกุศลจีเสียงเกาะซึ่งรับผู้ป่วยมาจากกรุงเทพมหานครกลับไปรักษาตัวที่มหาสารคามอีก ห้าสิบ คนโดยรถบัสคันใหญ่มาจอดส่งผู้ป่วยที่หน้าโรงพยาบาลมหาสารคามเพื่อที่จะคัดกรองแล้วก็แยกไปรักษาที่สถานที่ต่างๆตามที่แพทย์ประเมินนะครับ ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสั่งดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพมหานครโดยไม่กักตัวทำให้แพร่เชื้อระบาดในงานศพกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่นะครับมีผู้ติดเชื้อตอนนี้ สิบสาม คนแล้วก็มีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องที่ต้องกักตัวจำนวนมากการดำเนินคดีในครั้งนี้นับเป็นรายแรกของการระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่ครับ ส่วนเมื่อวานนี้หน่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ช่วยเหลือชายเร่ร่อนซึ่งนอนป่วยอยู่ในศาลาริมทางถนนแจ้งสนิทตำบลจาระแมใกล้กับค่ายพระยอดเมืองขวางนะครับเขามีอาการไอหอบเหนื่อยแล้วก็ถูกนำมาทิ้งไว้พร้อมกับกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบเมื่อหลายวันก่อนนะครับซึ่งผู้พบเห็นเขากังวลว่าอาจจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ